มึงเป็นอะไรเนี่ย กูโดนผัวทิ้ง มึงเป็นอะไร กูเพิ่งโดนเทมาเมื่อเช้านี้เอง ผู้ชายเป็นเหี้ย มันเหี้ยมันมาก จริงผู้ชายมันเหี้ย มึงจะเอาไงต่อเนี่ย กูยังไม่รู้ แต่กูรัก ผู้ชาย บ้างหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึง พวกมึงเป็นอะไร
ผัวกูทิ้ง กูโดนผู้ชายเท
ฮะ ผัวทั้งทิ้งผัวทั้งเท โอ้ยนี่เลยกูมีแอปดีๆมาบอกพวกมึงก็คือแอป Meecha แอป Meecha ตัวนี้นะเป็นแบบว่าแอปเนี่ยให้รู้จักคนที่อยู่ใกล้เคียงมีเพื่อนมีผัวและสำคัญไปออกเดทกับผู้ชายได้นะแอปนี้เลยแอป Meecha นะคะแอป Meecha ตัวนี้นะคะเป็นแอปนะคะให้เห็นโดยรอบให้รู้จักคนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะมีเพื่อนนะคะมีเพื่อนมีฝูงแล้วก็ที่สำคัญหาคู่หาเดทได้นะคะอาจจะหาผู้หญิงหาผู้ชายแอปนี้ช่วยคุณได้นะคะแอป Meecha M W E C H A Meecha นะคะแอปนี้ หาเพื่อนหาผัวหาเมียหาได้หาได้หมดเลย พวกมึงทำอะไรกันอยู่วะ
กูคุยกับผู้ชายอยู่สิโย
ดังผู้ชายอยู่
อย่าบอกว่ามึงโหลดเสร็จแล้วอะ
เรียบร้อยแล้วค่ะผู้ชายเยอะ
เรียบร้อย
น่ากลัว
มาก
ว้ายโหลดไวจังเลยอะ
มันนัดเยกูนั่นแหละ
อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆแอป Meecha ไปโหลดกันดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะแอปนี้ สนุกสุดเหวี่ยงแน่นอนแอป Meecha